ยอซองสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยว เราจะ นำนะคะเครือหมาน้อยนะคะที่เราไปหาในวันนั้นนะคะที่ไปหาในป่าเนาะแล้วก็ไปหาที่แบบ มีอยู่ตามที่ทำไร่ทำสวนของพี่น้องเขานะคะเราก็หาได้ในปริมาณหนึ่งนะคะก็ถือว่ามากเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะเราจะนำ ใบนะคะใบเครือหมาน้อยนะคะเราจะนำมาทำเป็นวุ้นหมาน้อยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ วัตถุดิบนะคะที่เราใช้ในการทำ วุ้นหมาน้อยในวันนี้นะคะ ก็ จะมีหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาดูด้วยกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เราจะต้องนำมาใช้ทำนะคะถึงจะได้ตัววุ้นหมาน้อยขึ้นมานะคะ มาไปดูด้วยกันค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะวันนี้ที่เราจะ นำมาทำเป็นวุ้นหมาน้อยนะคะก็จะมี ใบตัวนี้นะคะก็เป็นใบเครือหมาน้อยนะคะที่เราไปหา มาในวัน นั้นนะคะที่เราไปเข้าในป่าแล้วก็ไปหาในป่านะคะแล้วก็มีน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าหรือว่าบางคนที่เขาใช้ ใบเตยเลยก็ได้นะคะเอาใบเตยแบบไป คั้นแล้วก็กรองนะคะแล้วก็ใช้ตัวน้ำใบเตยก็ได้นะคะแต่ที่นี้หนูไม่มีใบเตยนะคะหนูจะใช้น้ำเปล่านะคะมีน้ำเปล่าแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็มีน้ำกะทิด้วยนะคะก็อันนี้จะเป็นวัตถุดิบนะคะทั้งหมดนะคะที่เราจะ ใช้ในการทำวุ้นหมาน้อยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูนะคะว่าวิธีการทำต้องทำยังไงบ้างนะคะ เราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะอื่นนะคะเราก็จะนำใบหมาน้อยนะคะ มา ใส่ในน้ำก่อนนะคะ ใส่ในน้ำให้หมดเลยนะคะ อันนี้คือเราจะล้าง ใบหมาน้อยนะคะให้สะอาดเนาะเพราะว่าที่เราเก็บมาเนี่ยอาจจะมีแบบ ฝุ่นอะไรประมาณนี้ติดนะคะเราจะ เอา ใบหมาน้อยทั้งหมดนะคะมา วางไว้ในถังน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างนะคะล้างให้แบบ สะอาดสะอาดเลยนะคะ ให้แบบขี้ฝุ่นมันออกไปนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็แบบเป็นช่วงอากาศร้อนนะคะอากาศร้อนแล้วก็ น่าจะมีแบบขี้ฝุ่นอะไรประมาณนี้จะไปจักเนาะ อันนี้คือเราจะล้างให้สะอาดนะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ จะล้างแบบ ดูดีๆนะคะถ้าว่า มีแบบ ขี้ฝุ่นอะไรประมาณนี้นะคะให้ขี้ฝุ่น พวกนี้ออกไปนะคะ ใบไหนที่มันไม่ดีมันแห้งก็จะเอาออกนะ อันนี้จะค่อยๆล้างไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะล้างให้ใบสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะขยำใบนะคะค่อยๆขยำไปนะคะ ค่อยๆขยำไป นะคะ ค่อยๆขยำไปเนาะ ก็ค่อยๆขยำไปประมาณนี้นะคะ ตอนที่เราขยำแบบนี้จะรู้สึกแบบมันลื่นๆนะคะมันจะลื่นๆนะคะ ตัวลง ขยำแบบนี้นะคะเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะมาเติมน้ำให้หน่อยค่ะ นี่นะคะ ตามๆหน่อยเราใส่น้ำแบบนี้นะคะให้แบบ เราทำแบบนี้จะได้แบบมีน้ำนะคะ ปาดพอแล้วครับ อย่างนี้นะคะเราก็ขยำไปค่ะ ให้แบบ ตัว น้ำออกมานะคะ ค่อยๆทำไปค่ะเวลาทำแบบนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ ปิดได้แล้วค่ะ แล้วระหว่างที่เราทำแบบนี้นะคะน้ำมันจะแบบ เริ่มคล้ายๆแบบ มันเริ่มหนึบๆอะแต่มันไม่ใช่ว่าหนึบแบบเข้มๆนะคะ ค่อยๆนะคะ ก็ค่อยๆทำไปค่อยๆขยำไปค่ะ ค่ะนี่ก็จะได้ที่แล้วนะ เมื่อกี้คือมันจะ ใบมันยัง ไม่ค่อย เล็กเท่าไหร่เนาะอันนี้คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเราจะหาผ้านะคะ มากรองเอานะคะ ส่วนที่เป็นน้ำเนาะแล้วส่วนที่แบบเป็นกากอะไรตรงนี้เราจะเอาออกนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วมันจะลื่นๆนะคะลื่นๆเนาะ ต่อไปนะคะเราจะนำมากรองเอากากออกนะคะ โดยที่เราจะมีผ้าแบบขาวๆตรงนี้นะคะนำมาวางไว้นะคะแล้วก็เทส่วนที่เมื่อกี้เราขยำลงไปนะคะ ลงไปบนผ้าสีขาวเลยค่ะ เราจะเทไว้บนผ้าสีขาวนะ แบบนี้เลยนะคะเราก็จับแต่ละมุมของผ้านะคะ แล้วก็ บีบนะคะ บีบน้ำออกมาเลยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่ บีบให้เรียบร้อยนะคะ มันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะ กรองโดยใช้ผ้าตัวนี้นะคะกรองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ น้ำมันจะออกมาแบบลื่นๆเลยค่ะ ให้น้องรู้ตัว เดี๋ยวกัน อันนี้จะเป็นกากของมันเลยนะคะกากของมันตรงนี้เราจะไม่เอานะคะเราเอาเฉพาะน้ำนะคะ ก็อันนี้เราก็กรองนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าได้เยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะได้เยอะมากเลยนะคะ ได้เยอะนะคะอันนี้กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะล้างน้ำของมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ อันนี้คือเรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีตัว กะนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปใส่อีกถากใบหนึ่งนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะเทไว้ใน ถากใบนี้เลยนะคะ นี่เทไว้ในถากใบนี้เลยนะคะ แล้วเราจะ ทิ้งไว้ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะให้ตัววุ้นนี่แข็งขึ้นนะคะ ก็ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบ สีเขียวๆนะคะ สีเขียวๆเนาะแล้วก็จะมีฟองเล็กๆอยู่นะคะ เราจะเซฟตัวนี้ให้แบบตัววุ้นแข็งขึ้นนะคะประมาณ2 ชั่วโมงนะคะทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงก็จะ แข็งขึ้นแล้วนะคะ ค่ะจากที่เราทำแล้วก็ทิ้งไว้นะคะประมาณ2 ชั่วโมงนะคะเพื่อให้ตัววุ้นเนี่ยค่ะให้แข็งตัวเป็นวุ้นนะคะก็เดี๋ยวนี้ก็คือได้แล้วนะคะของเราจะเป็นสีเขียวๆนะคะมันจะเด้งดึงแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือแข็งตัวเป็นวุ้นหมดแล้วนะคะก็ทำทั้งถากนะคะถือว่าได้เยอะมากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันนะคะว่า มีรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะแล้วถ้ามันเยอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแบ่งให้กับเพื่อนบ้านของเราได้รับประทานด้วยนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะคะ เยอะนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะตักก่อนเนาะ ตักให้มันแบบ ให้มันเป็นลูกเต๋าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ลองนำมากินกันนะคะว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้ที่ทำนี่จะไม่ทำเป็น อาหารเนาะ จะไม่นำไปทำเป็นอาหารนะคะ จะนำไปทำเป็น ของหวานอย่างเดียวนะคะ ทำเป็นของหวานอย่างเดียวนะ แล้วก็ เพื่อให้แบบเราจะได้คำแบบพอดีนะคะ อย่าเอาแบบ คำที่แบบใหญ่เกินไปนะคะ เอาคำแบบเล็กๆพอดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใช้ช้อนนะคะ ช้อนเนาะ ตักนะคะ ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยตัวเองเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีลักษณะเป็นวุ้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัก น้ำกะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ นี่ แล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เราจะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราก็เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ คนให้เข้าที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองมา กินกันนะคะว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะคะค่ะขนมวุ้นหมาน้อยที่เราทำวันนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบวุ้นๆแบบนี้เลยค่ะ วุ้นๆเลยค่ะ แล้ว เดี๋ยวเรามารับประทานร่วมกันนะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ อร่อยดีนะคะ ถ้าช่วงแบบอากาศร้อนๆแบบนี้นะ เราสามารถทำเป็นวุ้นหมาน้อยแบบนี้ มารับประทานได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็มีแบบเราก็ทำได้เยอะมากเหมือนกันนะทั้งถากเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งให้กับเพื่อนบ้านของเราเขาได้รับประทานบ้างนะคะ จะไปให้เขารับประทานด้วยเนาะ เพราะว่า เห็นเด็กๆหลายๆคนนะคะ ก็อยู่ร่วมกันเนาะก็ แล้วก็จะเอาไปให้เด็กๆกินด้วยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราชอบความหวานนะคะ เราสามารถเติมความหวานลงไปได้เลยนะคะ ให้มันหวานกว่านี้ก็ได้นะคะ ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ความรู้นะคะที่ได้รับในวันนี้นะคะ ก็นำมาทำเป็น คลิปให้ทุกคนดูนะคะ ถือว่า สำเร็จแล้วไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ที่เรามีความรู้แล้วเราสามารถนำความรู้ของเรามาปรับใช้ ในการทำขนมนะคะทำให้เรามีความรู้ว่าจริงๆทรัพยากรที่นี่เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วเราสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาทำได้นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นคนม้งนะคะ ก็สามารถแบบมาดูแล้วทำได้นะคะ คิดว่าพี่น้องม้งนะคะ หลายๆคนนะคะ คงจะรู้จักตัว สมุนไพรตัวนี้นะคะ ก็สามารถนำใบไปทำได้นะคะ เป็นวุ้นหมาน้อยได้นะคะ ใช่นะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ก็คือพูดถึงวุ้นหมาน้อยก็วุ้นหมาน้อยน้อยเรื่อยๆไปเนาะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเครือหมาน้อย นี่คนม้งเขาจะเรียกว่า มังอาอางนะคะ เขาจะเรียกภาษาม้งแบบว่ามังอาอางนะคะ ภาษาม้งเขาจะเรียกชื่อตัวเครือหมาน้อย เป็นแบบนี้นะคะ มาเรามาทานด้วยกันเลยค่ะ ทานด้วยกันเลย อร่อยดีนะคะ ตัวนี้นี่ถ้าสมมุติว่าเรามีใบเตยนะ เราคั้นใบเตยแล้วก็ ไม่ต้องใช้น้ำเนาะใช้แบบ น้ำใบเตยมาทำตอนที่เราขย้ำเนี่ยมันจะ น่าจะหอมกว่านี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือถือว่าหอมมากเลยนะคะ ก็ EP นี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปพบกัน คลิปต่อๆไปนะคะ